ทุกคนพูดได้ครอบครัว มา
ไก่บอกเขาว่าไม่เอาไหม เลยไม่มีไหมเลยไม่รู้สุกหรือเปล่า
อะไร ทำไมต้องเงียบอ่ะ ไม่ต้องไม่ต้อง ไม่อะไรนะคุณ เป็นไร มันมีพูดแล้วมันจะเป็นไร โลกทุกอย่างพังทลาย
ไปบุกคนเดียวทำไม
อะไร มันจะเป็นอะไร
เพื่อ
ร้องเพลงแล้ว อะไรไม่ได้ถาม
เอาไอรอนมาให้เราสิ
บอกว่ารักอยู่กันนาดา
ก็ต้องรีบๆเดี๋ยวเขาก็มาบุกเรา
ใครเขา
ก็ศัตรูไงอย่ากวนตีนดิ
อ่าไม่ใช่ตีนฉัน อะไรข้างใน เดี๋ยว ดอกสักตัวมาแล้ว
อ่า เดี๋ยวเราไปขุดเตียงเขา
เราคงช่วยด้วย ตอนนี้มันจะขุด เฮ้ยมันมานะคุง
เก็บไอรอนเลย
อ่า เดี๋ยวเก็บ ช่วยตรงนั้น
มีอีกไหม ซื้อชุดกอเร็ว
อ่า
อู้แอนเวลบสองอัน
ไปละ
โอ้ยไปบุกเหรอไม่รอเราเลยอ่ะ ไปแล้วดิไปเลย
ไม่รอไม่เลอเลย มันจะตาย
ถอยก่อนถอยก่อน บรถ้าตายแบบนี้ไปเรื่อยๆก็ไม่ได้นะ มาดิ
แค่มันก็ไม่ได้ มันจะได้
นี่เขาอยู่ข้างบนนะครับ
ใครรู้
ก็เรารู้ไงเราก็เลยบอก
ใช่
กับฐาน
มากับ อืม
เขาไม่ดาบไดมอนด์หรอ
คงเตียง เตียงมันจะตุยแล้ว เตียงจะตุยแล้วเตียง
เออเร็วๆกลับกลับกลับ
โอ้ย เป้าหมายก็คือฆ่าคนนั้นให้หมด โอ๊ย
ไปบุกคนเดียวทำไม
ไปบุกคนเดียวทำไม เอาก็จะไปฆ่าเขาไงก็อยากไปบุกอะ
ก็ไม่รอเราอะ โอ้ยใครจะรู้อะไรก็ไม่รอก็ไม่ดี
ฉันไม่ได้พูดว่าใครจะรู้ เขาใกล้ตุยแล้ว มาแล้วมาแล้ว
ถอยแล้ว
อ๋ออะไร ฉันรออยู่ ไม่เห็นเนาะ
อยู่เฉยๆเขาไปโจมตีใกล้มันจะ
อะไร ฉันแค่เข้ามาเดินอ่ะทั้ง ไม่เห็นจริงเหรอ
กลับ จะชนะเขายังไงเธอมีดาบไม้อะ
ก็จัดการโดย ก็ใช้ดาบนะ
เกลียดดาบดิ
แล้ว นี่ ดาบไอรอน
จับไอรอนมาให้เราเราจะได้ซื้อด้วย
อ๋อ yes sir ตึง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  เอาปะ
ไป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  อย่าไป
ไม่ได้ไปนะคุณ
อืมถอยถอย เร็วตาม เข้าไปใกล้ ไม่
อ่า
หยุดบุกเขาเถอะ ไปกลางไปเก็บไอ้มาลงสิ ทำไมเราไม่สูบอกอะ
ลืม เขาล่นอ่ะ
ใครวะ
อ่ะ ศัตรู ศัตรูหล่น
มันไปหมดแล้วเหรอ
แม่เห็นว่า เมื่อคืน เออ อืม ไม่รู้ว่าฉันเห็นเหมือนใครหล่นเมื่อกี้ไม่รู้ อ่าศัตรูคนโห คนเทพเต็ม
กลับมาเถอะ
เออ เดี๋ยวนะเราแป๊บนึง
เราไปซื้อดาบไอรอน สบ็อกเอ้ยซื้อแครอทแครอท เออแล้วก็ปลูก วาง
ฮัลโหล
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
อืมไปอ่ะ
ช่วยเราหน่อย
อืมไปแล้วไปแล้วโอ๊ยติด อ่ะมันมันเป็นเอ้า
โบรเธอไม่ช่วยเราเลย
มันจะรู้หรอ นั่นไงมันอยู่นะเออมาแล้วมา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 
หึมันไปไหน มัน disconnected หรือเปล่า มามันดีมา ก็คือ นี่ศัตรูมันมาแล้ว
ว่า ว่าอะไร พูดมา
แล้วช่างเอาเถอะ นี่เดี๋ยวเราไปกลางไปเก็บเอมาโลเนาะให้มาฐานค่าให้หมดอ่ะ
ได้ค่ะ
รีบเถอะเรารู้สึกเหมือนพ่อจะแพ้แล้ว รีบเถอะ
มา ไม่ เรามีหวัง เราไม่รีบเพราะว่าเรามีหวัง เรามีหวังเรื่อง
มีหวังของการแพ้
แพ้แน่นอนรับประกันค่ะ เอ๊ะเข้ามันเข้ามันเข้ามัน เออบ้า